สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่จะแนะนำวิธีการ จับวิดีโอ YouTube นะครับ หรือดาวน์โหลดวิดีโอ YouTube เนี่ย ลงในเครื่องของเรา นะครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็เริ่มต้นในการเปิด Internet Explorer ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ พิมพ์เข้าที่เว็บไซต์ YouTube นะครับ ก็ เลือกคลิปวิดีโอที่เราชอบครับ นะครับ สมมติว่าตอนนี้กระแส กังนัมสไตล์กำลังมานะครับ แล้วก็ เอาเลยนะครับดาวน์โหลดกังนัมสไตล์ เป็นคลิปนี้ดีกว่า กังนัมสไตล์ตัวต้นฉบับตัวนี้ครับ วิธีการง่ายๆนะครับคือ copy link ของคลิปวิดีโอ YouTube ตัวนี้มา หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ที่ชื่อว่า เข้าที่เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า Keepwip นะครับ เว็บไซต์นี้ครับจะเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถดาวน์โหลดเก็บวิดีโอ YouTube เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราได้ นะครับ โดย paste เอาเจ้าลิงก์ของวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดมาใส่ไว้ในจุดนี้ แล้วกดปุ่มดาวน์โหลด สำหรับเครื่องที่เพิ่งเคยดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับ มันจะมีให้เราดาวน์โหลดตัว Java เสริมนะครับ ก็ให้คลิกเมาส์มาตรงที่ Java Get Java นะครับ จากนั้นก็กด Free Java Download นะครับ รอเวลาสักครู่หนึ่ง นะครับ กด Run ครับ ครับจากนั้นเราก็กด Install ไป เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้าคลิปวิบของเราเหมือนเดิม นะครับ ใส่ ลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เมื่อตะกี้เรายัง install ไม่เสร็จ สักครู่ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ลง Java ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือเอาลิงก์ของ YouTube ที่เราต้องการดาวน์โหลด นะครับ มาใส่เป็นตรงที่ตรงจุดนี้หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มดาวน์โหลด นะครับ นะ โอเค มันก็จะถามเราให้เรากด accept แล้วกดปุ่ม run ไป นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็จะมีให้เราสามารถดาวน์โหลด ในรูปแบบต่างๆได้นะครับ อย่างกรณีนี้ตัวอย่างที่ผมจะดาวน์โหลดให้ดูก็จะดาวน์โหลดเป็นตัว เป็น MP4 นะครับ ความละเอียดเป็น 720 นะครับ เป็น HD นะครับ ความละเอียดระดับ HD แล้วก็กดเซฟได้เลยครับ เลือก จะเอาไปเซฟไปตรงจุดไหน อย่างตรงนี้ผมจะเซฟไปที่เดสก์ท็อปนะครับ กังนัมสไตล์ MV นะครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีเวลาบอกอยู่กำลังดาวน์โหลดอยู่ โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถจะ ปิด หน้าจอหรือพักหน้าจอลงมานะครับ ก็มาดูผลงานเราที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ลอง โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลองมาเปิดชมดูกันว่า คุณภาพภาพและเสียงมันโอเคหรือเปล่านะครับ ก็โอเค ลอง
오빤 강남스타일. 강남스타일.
ใช้ได้ครับ ก็ ท่านี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลด คลิปวิดีโอที่คุณถูกใจจาก YouTube มาเก็บไว้ในเครื่องนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็ ติดต่อ โทรเข้ามาหรืออีเมลเข้ามาคุยกันได้